โดนครับ โดนแล้ว อืมเรียบร้อยโลเลย ใจเย็นใจเย็น อุ้ย โลแน่นอนน่าจะโลอะโลหรือเปล่า <laughs> อืม ผมว่าไม่รอดแน่นอน โหวันนี้ได้แปดแต้ม กับปืนพี่เบี้ยว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานา เซียนปลา และ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้สายๆหน่อยครับ วันนี้ออกล่าปลาครับเหมือนเดิมครับ วันนี้มาซุ่มครับ ไปหาซุ่มอีกเช่นเคยวันนี้ช่วงนี้ซุ่มอย่างเดียวแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลาะๆไปหาซุ่มหาพุ่มก่อน มาดูกันว่าวันนี้จะ มีผลงานให้พี่ๆนานาได้รับชมหรือเปล่าครับไป ไปขี่เลาะหาดูพุ่มกันนะครับ วันนี้เอาปืนคู่ใจมาวันนี้นี่ครับ เอาปืนพี่เบี้ยวมาวันนี้ พี่เบี้ยวคู่ใจ มาดูกันว่าวันนี้พี่เบี้ยวจะโชว์ผลงาน ได้ดีขนาดไหน <laughs> ไปครับ โดนหรือเปล่าเนี่ย เอาโดนครับโอ้ย นึกว่าไม่โดน สายไม่วิ่งนึกว่าไม่โดน ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ วันนี้เลาะหาพุ่มยังไม่เจอเลย โอ้สายสวยอยู่ครับ สายสวยอยู่นะ นี่ สายสวยอยู่ครับสายสวยอยู่ ใส่ป๊อกใหญ่กับป๊อกนิดนึง นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้สายไม่วิ่งเลย โอเคครับไป ยังหาพุ่มไม่เจอเลยขี่เลาะหาพุ่มก่อน พอดีเจอตัวนี้พอดี ซัดไปก่อน โอเคครับไปตัวแรกแล้ว มาละตัวแรก โอ้น้ำเปลี่ยนสีอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โห เป็นละอองครับไปเกาะอยู่ตามผิวน้ำ มองปลายากอีกแล้ว เจอไซโลครับเมื่อกี้ มันไม่อยู่ให้ยิงครับ เสียดายมากเลย ซุ่มดูอีกสักพัก จะขึ้นไหม โดนครับ โดนแล้ว โผล่มาแต่หัวเมื่อกี้ ลองซัดดู โดนแล้วครับโอ้ ตัวยังใหญ่เลยครับ ตัวเมื่อกี้แหละ ดูว่ามัน จะอยู่ให้ไหม อู้ปลามเป็นแผล ปลามเป็นแผลนิดนึงครับ โอ้ไซโลเลย ใจเย็นใจเย็น โอ้โลกว่าแน่นอนตัวนี้ เป็นแผลนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรนิดเดียว ได้อยู่ ตัวนี้โลกว่าแน่นอน โอเคครับไป มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ซุ่มยิง โอ้โหโดนหรือเปล่า โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยครับเมื่อกี้ขึ้น โอ้ยไม่โดนครับ ไปแล้วครับ นานๆทีจะเจอปลานิลครับนู่นครับ ไกลมากครับ ตัวใหญ่ ลงไปแล้ว อืมเรียบร้อยครับ อืมครับใสสวยอยู่ใสสวยอยู่ปิดรถก่อน <laughs> นี่ครับมันชอบแอบอยู่ในพุ่มอย่างนี้แหละ ช่อน โอ้ใสสวยครับตัวนี้ อู้กับโลได้ นี่ครับ อุ้ย โลแน่นอนน่าจะโลอะโลหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ อู้ ใจเย็น ใสสวยเลยครับ เกือบโล แปดเก้าขีดได้ โอเคครับไป หาซุ่มกันต่อ โดนแล้ว เรียบร้อย มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม คาที่แล้วไม่กระดิกเลยตัวนี้ น่าจะโดนจุดสำคัญหรือเปล่า ไม่ใหญ่หรอกครับตัวนี้น่าจะไซส์ป๊อก ตัวไซโลนี่ยิงไม่ถูก <laughs> นี่ไซส์ป๊อกจริงๆด้วย โอ้แต่ตัวอ้วนเนาะ ตัวอ้วนอยู่นี่ครับ ไซส์ป๊อกครับ มาแล้วอีกหนึ่งแต้มไป ช่อนใหญ่มันอยู่ในต้นตาลครับ จะยิงก็กลัว เอาลูกดอกไม่ออก <laughs> แต่ช่อนใหญ่ครับใหญ่มากเลย อืม เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตัวเล็ก ได้อยู่บ่ โอ้ ได้คือกันไอ้ตัวบ่ใหญ่นี่ เอ้า โอ้ยหลุด โอ้ เต็มหัว อยู่อีกไหมเนี่ยโอ้อยู่อยู่ โอ้ สวยๆอยู่ ใช้ได้ เกือบโลอยู่ครับเกือบโล เอาพันอีก ไป โอ้ เกือบโลอยู่เนาะตัวนี้นี่ อู้ ระวังขาดเด้อ อืม <laughs> ใส่งามเลย อืม ใหญ่อยู่ อืม โดนหรือเปล่า ตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ โอ้โหไม่โดนครับโอ้โห เผลอไม่ได้เลยขึ้นมา กำลังกินน้ำอยู่เลย โคตรใหญ่เลยครับ ชน โอ้ เสียดายมากเลย อืมโดนหรือเปล่า ดังปั๊วเลยอะ อย่าบอกนะว่าไม่โดน เอาโดนครับโดน อู้ ไซส์ ไซส์สวยอยู่ครับ นึกว่าไม่โดนครับ ดังปั๊ว ไกลด้วย เกือบครึ่งหลอด โดนให้ มา โอ้ใส่ปกครับ นี่ครับ เต็มเลย ใส่ปก โอเคครับไป เขาทำนาปรังด้วยครับเขาสูบ น้ำจนมันจะแห้ง ปลามันก็เลยแอบริมริม เยอะจริงๆเลย ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กไปนิดนึง อืม ไปแล้ว ไปแล้วครับอุ้ยพันพันพัน พันแล้ว เอ้ยมาแล้ว นั่งไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ มาแล้วครับอู้ สวยๆเลยครับตัวนี้ เกือบโลได้ นี่ครับ ขึ้น นั่งแป๊บเดียวขึ้นเลย นี่ครับไซโล ก็เจ็ดแปดขีดได้หกเจ็ดขีด มานี่ เดี๋ยวครับไป โอ้โห มันมาหลบแดดครับ วันนี้แดดร้อนแต่ก็ลมแรง ช่วงนี้ปลากระสูบปลานิลหายากครับช่วงนี้ สงสัยจะติดตะข่ายหมดติดมอง <laughs> น่าจะไม่เหลือละดูดูเหลือแต่ปลาช่อนครับ ดูทรง <laughs> เอาไป ดูกันต่อ ตัวไม่ใหญ่ นู่นไปแล้ว เรียบร้อย วันนี้เก็บทุกไซส์ครับ อยู่หรือเปล่านี่ อ้าวโอ้ยนึกว่าขาด <laughs> อยู่ครับอยู่ เจอพี่เบี้ยวแล้วไม่พลาดครับ พลาดน้อยครับพี่เบี้ยว พี่เบี้ยวคู่ใจเนี่ยพลาดน้อย เก็บไซส์ครับ ไซส์ป๊อกโอ้ ฉีก ฉีกเลยนี่ครับ เก็บทุกไซส์ครับ แจ๋ว ไป โคตรใหญ่เลย อย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ โดนหรือเปล่าโดนครับโดนโอ้โดนแล้ว อุ้ยอุ้ย พี่น้องโดนแล้วครับ ปลาในครับปลาใน อู้ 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 ปลาในครับ อู้ ฟลุกพอดีเลยที่รถมาเจอ อู้ใจเย็นใจเย็น อู้จะพันแล้วน่าจะพัน โอ้ยออกแล้วครับอู้ปลาใน อู้หู โอ้โหดูครับ ดูใหญ่ขนาดไหนครับ เนี่ย ผมว่าตายแน่นอน ดู โอ้โห เอาไม่อยู่ครับ นี่ ผมว่าไม่รอดแน่นอนปลาในตัวนี้ใหญ่มาก สองโลได้ครับตัวนี้โอ้โห เสียดายเลย ถ้ายิงไม่ถูกผมไม่ว่าเลย <laughs> อันนี้ยิงถูกแต่ว่าไม่เอาไม่อยู่ แล้วมาอันนี้ออกอีก ยังไงก็ตายครับตัวนี้ปลาใน ไปครับโอ้เสียดาย ไปครับวันนี้ กลับบ้านแล้ว เสียดายมากๆเลยปลาใหญ่ไม่ได้ ขาดหมดครับ นี่แต่วันนี้ก็ได้เยอะอยู่ โอเคเลยครับกับ พี่เบี้ยวคู่ใจ <laughs> นี่ครับวันนี้ผลงานวันนี้ครับสองสี่หกแปด โหวันนี้ได้แปดแต้มครับ กับปืนพี่เบี้ยวอ่ะ ทำไม ปลาในไม่ขาดเมื่อกี้ประมาณสองกิโลกว่าได้ ได้แต่ไส้มันมาครับเอาทิ้งแล้ว <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ถือว่า ผลงานได้ สุดยอดเลย กับปืนพี่เบี้ยวเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ คุ้มอยู่แต่ก็เสียดายปลาใหญ่ครับมันต้องตายแน่นอนนะเพราะว่าไส้ไส้มันขาด ไม่เป็นไร ถือว่าพลาดไป โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พรานป่าหน้าใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ